อันนี้เป็นด้านหลังของกระท่อมนะครับ ซึ่งจากการสอบถามของแอดนะครับ ถามคุณลุงสุทนนะครับ ท่านบอกว่าปู่สวงเนี่ยชอบไก่ชนนะครับ ชอบไก่ชน แล้วก็ชอบว่าวนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้ากระท่อมนะครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสาน ทิดแก่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ FC แฟนช่องนะครับ วันนี้แอดมาอยู่ที่กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ เป็นกระท่อมหลังสูงนะครับ ที่ท่านได้มรณภาพที่นี่นะครับ อยู่จนมรณภาพที่นี่นะครับ หลวงปู่สวง เดี๋ยววันนี้เรามากับทีมงานกันหลายช่องนะครับ ก็ไปดูว่า เราได้กราบนมัสการขอโชคขอพรไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู
นี่เหรียญหลวงปู่ให้บูชา
อ๋อ มีเหรียญหลวงปู่ด้วย เดี๋ยวแอดจะ
หลวงปู่สวง
ค่อยดูอีกทีเนาะ ตอนนี้ให้คุณลุงที่เฝ้าอยู่สถานที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่นาของคุณลุงนะครับ ท่านจะเป็นคนจุดธูปเทียนนะครับ ขอโชคจากหลวงปู่นะครับ โดยจุดธูปไอ้ไข่นะครับ ขอโชคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปด้วยกันนะครับ ทีมงานมากันเยอะครับ นี่ครับเป็นกระท่อมที่หลวงปู่อยู่จริงๆ นะครับ
โซลาร์เซลล์ครับ มันไม่มีน้ำใช้ ใช้ในห้องน้ำ
แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์
ครับ
ที่นี่ เพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟนะครับผม ครับ ญาติโยม FC แฟนช่อง
ครับ มากันหลายช่องนะครับ แอดขึ้นไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยรอดูตัวเลขนะครับ ที่คุณลุงจุด
บูชาได้แล้วครับผม
เสี่ยงทายนะครับ ขอตัวเลขจากปู่สวงกระท่อมสูงวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูไปด้วยกันนะครับ ว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันเลย
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
จังหวัดสุรินทร์
เดี๋ยวในช่วงที่เรารอธูปที่
ตรงนี้
คุณลุงสุทนนะครับ ได้จุดธูปให้เรานะครับ เพื่อขอโชค ขอตัวเลขจากหลวงปู่สวงนะครับ แอดก็จะพาเดินดูรอบๆ บริเวณกระท่อมนะครับ ของหลวงปู่ที่ท่านเคยอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็
มาจากวัดขยองเลย
นี่
ครับ วัดขยง วัดขยง
มรณภาพที่นี่นะครับ
นั่งอยู่ในแคร่
ก็ตามประวัตินะครับ ตามที่สอบถามนะครับ คุณลุงสุทนนะครับ ท่านก็บอกว่า กระท่อม มันย้อนแสงนิดนึงนะครับเดี๋ยวแอดพาไป ดูทางด้านนู้นนะครับ จะเห็นชัดกว่า นะครับ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆกระท่อมให้หมดเลยนะครับ ซึ่งเมื่อต้นเดือน ก่อนนะครับ ก็มีพิธีกรรมที่นี่นะครับ สำหรับวันนี้แอดเดินทางมานะครับ ก็เพื่อมา ขอโชค ขอพรนะครับ หลวงปู่สวง
ตักเองแล้วเราตักน้ำสะ
เทวดาเล่นดินนะครับ
น้ำสะก็มันไม่สะอาดเนาะ
เห็นคุณลุงบอกว่ามีเหรียญด้วยนะครับ มีเหรียญ เดี๋ยวแอดจะสอบถามอีกทีหนึ่งนะครับ ท่าน FC แฟนช่องถ้าอยากได้เหรียญนะครับ ก็เดินทางมาที่
ไม่มีส่งทางไปรษณีย์ไม่มี
จังหวัดสุรินทร์อำเภอบัวเชษ
ถ้ามาก็ต้องมาบูชาที่นี่
ตำบลสวัง นะครับ ตำบลสวัง
ส่งไม่ได้ส่งทางไปรษณีย์ไม่ได้ส่งทาง FC ที่ไม่มีโอกาสได้เดินทางมานะครับถ้าอยากจะ ร่วม ช่วยได้เลยนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆนะครับ ไปดูด้านหลังของกระท่อมนะครับ ในขณะที่เรารอตัวเลขจากธูปที่คุณลุงจุดเสี่ยงทายให้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆกระท่อมนะครับ เมื่อ สักครู่นะครับ ก่อนที่แอดจะทำการ ถ่ายทำนะครับ ก็ได้สัมภาษณ์คุณลุงนะครับ ซึ่ง กองไฟตรงนี้นะครับ ตั้งแต่หลวงปู่ละสังขารไปนะครับ ปี 2543 นะครับ ที่หลวงปู่ละสังขารไป กองไฟตรงนี้ไม่เคยมอดดับนะครับ จะอยู่อย่างนี้นะครับ กองไฟตรงนี้จะไม่ให้มอดดับนะครับ จะอยู่อย่างนี้ นะครับ
ก็กลับ
ใต้ถุนกระท่อมนะครับ จะเป็นที่ขับถ่ายของหลวงปู่นะครับ ซึ่ง คุณลุงสุทนนะครับ ซึ่งเป็นคนดูแลที่นี่นะครับ บอกว่า
สามตัวเลยตัวนี้ได้917
ท่านจะขับถ่าย
ที่ก่อนมันได้
ตรงนี้เลยนะครับ ใต้ถุนกระท่อมหลังสูงตรงนี้นะครับ
9 ก็ 6ก็ได้
อันนี้
เนาะ
สอบถามแล้วนะครับ เป็นกระท่อมเดิมๆที่
เขย่าเซียมซี
ปู่สวงได้อยู่ที่นี่นะครับ เสาทุกต้นนะครับสี่ต้น
หรือว่า197
เป็นของเดิมนะครับ ส่วนที่เสริมตรงกลางนี้ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ก็บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ แต่เสาเดิมสี่ต้น
ก็ได้เพราะว่า7กับ
ยังเป็นเสาเดิมนะครับ
719
ตามที่สอบถามคุณลุงสุทนนะครับ ที่เป็นผู้ดูแลอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของที่นาตรงนี้ด้วยนะครับ ท่านบอกว่าหลวงปู่ขับถ่ายตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็น มีคน มาขอดินจากที่นี่ไปนะครับ ก็ถ้าเอาดินไปก็จะขึ้นมาใหม่อย่างนี้นะครับ
เนาะ
เพราะว่า2กับ3พอ
ตัวแรกมาแล้วครับโผล่มาแล้วครับ
ครับ
เพราะมี2กับ3เออท่านผู้ชมโอ้น่าจะเป็น3
เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นตัวเลขจากธูปกันอีกทีนะครับ ให้ไม่หมด
ก่อนนะครับ
ได้ตัวเลขทั้ง 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวแอดจะ ไป ถ่ายให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้เป็นด้านหลังของกระท่อมนะครับ กระท่อมหลังสูงของปู่สวงนะครับ อันนี้เป็นภาพ หลวงปู่สวงที่ยังพอมีเหลืออยู่นะครับ ให้ลูกหลานเยาวชนรุ่นหลังได้ดูนะครับ นี่ครับเป็นกระท่อมหลังนี้นะครับที่ท่านนั่งอยู่นะครับ เป็นกระท่อมหลังนี้เลย
ดูแล้วขาดไปไหนเด้อครับท่านผู้ชมครับผมสามมาแล้ว
อันนี้เป็นด้านหลังของกระท่อมนะครับ
ตัวที่สองเด้อว่าจะเป็นตัวไหน
ซึ่งจากการสอบถามของแอดนะครับถามคุณลุงสุทนนะครับ
ก็พ่อลองพูดประวัติ
ท่านบอกว่าปู่สวงเนี่ยชอบ
นะครับผม สถานที่ตรงนี้เป็นยังไง
ไก่ชนนะครับ ชอบไก่ชนแล้วก็ชอบว่าวนะครับที่เห็น
แต่ก่อนปู่
อยู่ด้าน
มาพักที่นี่หรือว่าอย่างไร
หน้า
แต่ก่อน
กระท่อมนะครับ
เขารู้ที่นี่
ก็เป็น
เขาไปเขามา
ผู้คนนะครับนำว่าวนำ
2-3 วันเขาก็ออกไป
รูปไก่นะครับ หุ่น
กลับมาไปมาไปมาอย่างนั้นเลย
ไก่มาถวายท่านนะครับ
หลวงปู่
นี่นะครับ
ปู่ก็เดินบอกง่ายเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะภาษาอีสานเฮาเนาะครับ
ครับ
ไปกระท่อมนั่นแน่ไปกระท่อมนี้แน่นะครับผม
นี่ครับ
ครั้งนี้
เต็มเลยครับว่าว
กระท่อมนี้อยู่นานเลย
นำมาถวายนะครับ
แกกลับมาจำพรรษาตรงนี้เลย
ให้ หลวงปู่สวงนะครับ
สินไฟก็ยังติดตลอด
ตลอดแต่ก่อนเขามาก็คือนั่งข้างล่างนะ
นี่ครับกองไฟที่ไม่เคยมอดดับนะครับ
ข้างล่างแต่ตอน ขึ้นนอนข้างบน
จะอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ
นอนตรงนี้บ่
นี่เป็นหลุมที่เขามา ขุดเอาดินไปนะครับ
หลวงปู่ เรียก
เพื่อเป็นสิริมงคล
ตรงนี้ว่ากระท่อมป่าเลย
กระท่อมป่า
ครับเพราะว่านั่นเขา
เดี๋ยวมีเสาตะเคียนอยู่นะครับมีเสาตะเคียนที่อยู่ตรงที่หลวงปู่ขับถ่ายเนาะ
สมัยพระเป็น ว่า ขอให้ผมได้ผ่านมากับตาด้วยนะ
อันนี้
เลขท่านเซียมซีได้งวดนี้
เป็นอะไรเนาะ
อ๋อเลข
พี่สุทน
ครับผมว่าไม่ให้เขามาสามครั้งแล้ว
อ๋อของคุณลุงสุทนเนาะที่
เซียมซีได้แล้วตอนนี้
เซียมซีได้นะครับ เดี๋ยวแอดจะให้ดู
งวดนี้
ผมจะได้เนี่ย
นะครับงวดนี้เลยนะครับงวดวันที่ 1 ธันวาคม
เหมือนหลวงปู่เลยเหมือน ที่ไทยนั่น
2563 นะครับ ตัวเลข ที่คุณลุงเสี่ยงทายได้นะครับ
พอเขาสาธุได้เลย
ชัดไหมเนาะ
ผมไม่รู้จะพูดยังไง
นี่นะครับ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับ มี917
สาธุ มาแล้วสองตัวเลยตัวนี้
917ทำไม917มี2
มาแล้ว
ก็เท่ากับว่าเป็น917 617 677นะครับ
มาเป็นตัวที่สามเป็นตัวที่สาม
อันนี้เป็น เลขเซียมซีของ
ตัวไหนเนาะพ่อ
คุณลุงสุทนนะครับ
เบิ่งก่อน
ก็แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับ ตัวเลขที่
เด้อ
ปู่สวง
แฟนช่องนะครับผม
เทวดา
มาลุ้นตัวที่สาม
พระอรหันต์เล่นดินเนาะ
นะครับผม
เทวดา
ตัวที่สามมาแล้ว
เล่นดิน
เทวดาเดินดิน
ครับเล่นดินเลื่อนดินนั่น
เล่นดิน
มีแค่สอง
โอ้ท่านสองออกเด้อ
ครับตัวเลขตามนี้เลยนะครับ
เรา
เดี๋ยวเราไปดู
รอลุ้นครับตัวที่สาม
เลขธูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวเลขที่
คาดว่า ขอให้เป็นตาม
คุณลุงสุทน
ที่เราคาดไว้นะครับ
เซียมซีได้ในวันนี้นะครับ
2 กับ9นะครับ
คือตามนี้นะครับ
สาธุเลยเด้อ FC นะครับผมท่านที่รับชมอยู่นะครับผมสาธุเลยสาธุเลยอยากจะให้
917 617 677 นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันเลยนะครับตัวเลขน่าจะได้แล้วนะครับสำหรับตัวเลขที่คุณลุงสุทนนะครับได้จุด
372
เสี่ยงโชคอ๋อได้372เดี๋ยวต้องไปดูกับตานะครับต้องไปดูกับตา ต้องขออนุญาตขึ้น
ได้จริงๆครับได้ดังที่
บนกระท่อมของหลวงปู่นะครับ
ขอไว้นะครับผม
ก็ขึ้นไปดูดีกว่านะครับ
แอดขอว่าให้เป็น372ไม่ใช่372ก็379นะครับแต่ขึ้นมา
ขึ้นไปดูด้วยตาดีกว่าเนาะ
ได้372
ขออนุญาตขึ้น
นะครับ372
ไหนให้ดูด้วย
72นะครับ
นี่ครับตัวเลขที่ คุณลุงสุทนนะครับ จุดให้นะครับ ขอโชคปู่สวงนะครับก็ได้ตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไปดูเลยนะครับ372นะครับ372แคปเลยนะครับ
ตัดเอาไว้ใส่ดู
โอ้ย
เอาไว้
มันไม่ถนัดเนาะเดี๋ยว
ขึ้นได้ดี
เอาดีๆนะ เอาถ่ายดีๆให้
โซเป็น
FC ดูชัดๆ สดเลยสดเลย นี่ครับ372นะครับงวดวันที่1ธันวาคม2563นะครับ
นะครับ ได้เลย
ครับสำหรับตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับก็นำไป
ลองไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไป
วิเคราะห์ นำไปเป็นแนวทางดูนะครับว่าตัวเลขที่ได้จาก
นะครับผม
กระท่อมปู่สวงหลังสูงในวันนี้นะครับก็ตามที่ แอดได้ ถ่ายทำให้ดูไปแล้วนะครับก็เป็นตัวเลข
ได้เลยหรือท่านผู้ชมเห็นต่าง
ที่น่าสนใจนะครับก็
ใน 372ตัวนี้นะครับผม
นำไปเป็นแนวทางนะครับก็ใช้ดุลพินิจวิเคราะห์ดูนะครับว่า เราจะมีโชคกับตัวเลขของปู่ ในวันนี้ไหมนะครับ ก็อยู่ที่บุญวาสนานะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับทางช่องของเราก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็เป็นสื่อกลางนะครับเป็นแนวทางให้กับ FC แฟนช่องที่จะเสี่ยงโชคนะครับ ก็ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ ทางช่องของเราเป็นเพียงแนวทางนะครับนำเสนอให้กับ FC แฟนช่องผู้ที่จะ เสี่ยงโชคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับตัวเลขก็ได้แล้วนะครับ ตัวเลขก็ได้แล้วขอจบไว้แค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดี มีความสุขถูกหวยร่ำรวยกันทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ
แฟนช่องนะครับผมถ้าท่านใดสนใจที่อยากจะเช่าบูชานะครับ ผมตะขอช้างนะครับ ผมตะขอเงินตะขอทองเกาะเงินเกาะทองนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนะครับ ผมตะขอนะครับ ผมเกาะเงินเกาะทองเกาะโชคเกาะหมานนะครับ ผมนะครับท่านใดไม่มีดวงในทางด้านโชคลาภนะครับ ผมท่านใดอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับ หรือโทรมาได้นะครับในปักหมุดที่เราจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมถ้าใดสนใจนะครับ บูชาดอกละบูชาด้ามละ 399 บาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผมนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาให้ชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรติดต่อนะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ ผมอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าได้สนใจแจ้งชื่อที่อยู่ไว้เลยนะครับ ผม
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวง ถ้าได้ดวงไม่ดีดวงตกการงานไม่คล่อง ภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้าง ลกช้าง หนังช้าง งาช้าง กระดูกช้าง เส้นขนหางช้างเด่นทางด้านปัดรังควานปัดเสนียดปัดจังไรงาช้างเด่นทางด้านอำนาจบารมี หนังช้างเด่นทางด้านอำนาจบารมี ลกช้างเด่นทางด้านหนุนดวงดวงไม่ดีดวงตก ท่านใดอยากถูกหวยรวยเบอร์แอดมินแนะนำเลย โทร 0872485213 บ่าวอีสานทิดแก่น